สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปอีกแล้วนะครับ แอปที่ชื่อว่าการ์ตูน doragag นะครับ แอปนี้หาได้ใน Play Store ผมเอาให้ดูนะครับ ซึ่งมีใน Play Store นี่ อ่า นี่ครับ การ์ตูน doragag การเข้าครั้งแรกคุณต้องล็อกอินด้วย Facebook ก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ล็อกอินก็ไม่สามารถดูภาพต่างๆได้ เนี่ยครับ นี่ ล็อกอิน Facebook นะครับ อ่า เริ่มแรกก็จะมารีวิวก่อน ก็รอสักพักหนึ่ง จะมีรูปต้นต้นให้ดูนะครับ ได้ละ รอแป๊บนึง นี่ก็doraggang ก็จะเป็นพวกแบบหื่นๆต่างๆนะครับ หื่นๆนะครับ หื่นๆนะครับ แบบดูอย่างภาพแรกอะ เนี่ยครับ โอ้ เน็ตช้าแบบนี้นะครับ ต้องทำใจนะนี่ไงได้ละ เนี่ยโดยเฉพาะภาพเนี่ยเนี่ย อือหือ แบบไอ้นี่มากเลย เนี่ยไอ้นี่ด้วยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แบบหื่นมากสำหรับคนขาหื่นทั้งหลาย อ่า ถ้าคุณชอบภาพนี้ทำยังไง อ่า ก็กดนี่ครับ ตรงดาวเนี่ยครับ บนขวาเนี่ยครับ อ่า บนขวาเนี่ย เนี่ยตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ ขึ้นตรงข้างๆเนี่ย แถบข้างๆเนี่ยครับ เนี่ย ตรงเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ย เนี่ยแบบนี้เลื่อนทางซ้ายเนี่ยก็จะขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ ถ้าคุณต้องการเก็บเข้าแกลเลอรี่ก็กดตรงนี้ครับ บางเครื่องอาจจะไม่ได้นะครับ บางเครื่องอาจจะได้ อย่างผมเซฟอันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวซิจะได้ไหมอ่า ผมเข้าแกลเลอรี่ เนี่ยครับ ของผมไม่ได้ครับ ไม่เจอ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ่า ถ้าคุณต้องการแชร์นะครับ แชร์ไปยังโซเชียลต่างๆเนี่ย ก็แชร์ได้นะครับ ได้ตามสบาย แอปนี้ก็มีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ อัปเดต อัปเดตทุกเมื่อทุกเวลา ก็ ก็สนับสนุนเขาหน่อยโดยการให้ห้าดาวนะครับ ผมสนับสนุน เพราะแต่ละรูปแต่ละภาพนี่แบบ อื้อหือ คนสร้างเขาเก่งมาก ผมขอชมเลย อ่ะ ก็แอปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ฝากกดไลค์ and กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ